สอนมือใหม่ทำช่อง TikTok ให้สร้างเงินสร้างรายได้ได้จริง EP 7 หลังจากการที่เราโพสต์คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ checklist ตัวเองเลย checklist ข้อที่ 14 ก็คือ เราจะต้องกดหัวใจ กดแชร์ คอมเมนต์คลิปตัวเองนะคะ เมื่อทำการโพสต์ออกไป เสร็จแล้วค่ะ เราควรอยู่ใน TikTok นะคะ เพื่อปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเราบ้างนะคะ ให้ AI ได้จับค่ะว่าเราอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok และเรานะคะก็ได้ทำการปฏิสัมพันธ์ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะ checklist ข้อ 15 ค่ะ พอเราทำการปฏิสัมพันธ์แล้วนะคะ หลังจากที่มีคนมาดูคลิปวิดีโอของเรานะคะ เราก็ควรที่จะตอบนะคะ ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่มาคอมเมนต์ในช่องของเราด้วยค่ะ หมั่นดูด้วยนะคะว่าเวลาที่เราลงคลิปไปแล้ว และมีคนมาคอมเมนต์ เราควรรีบตอบคอมเมนต์ในคลิปของเราด้วยค่ะ และถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมกดติดตามช่องครูฝ้าย คอมเมนต์ว่าอยากรู้ต่อให้กับครูฝ้ายด้วยค่ะ บันทึกเป็นรายการโปรด เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ในช่องของครูฝ้ายค่ะ